เห็น
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีกันแบบมืดๆเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กับอีก35 นาที ก็ ออกไม้ดังครับวันนี้คลองเจ้า ไม้ปากท่อครับผม ไม่รู้ว่างได้ไงมาถึงตรงนี้ตอนตี 5น่าจะตี 5ตรงเลยนะปลาหมึกมาเคลียร์ด้านหน้าออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงคันแล้วนะครับผมกำลังจะเริ่ม จะผสมเหยื่อ <laughs> ก็ตามเชียร์ตามชมครับนะ จะมีผลงานให้ได้ชมหรือเปล่าวันนี้หมายดัง แปลกใจตรงที่ว่า <coughs> แปลกใจตรงไหนนะปลาเล็ก
หมายว่างเฉยเลย ว่างได้ไงไม่รู้
ว่างได้ไงวันอาทิตย์
<laughs> นานาไปไหนกันหมดไม่รู้
นะกลับบ้านตรุษจีนกันหมดหรือเปล่า วันนี้วันเที่ยวด้วย เราก็มาเที่ยวกัน มากระสุดเหยื่อของน้าปลาหมึกเช่นเคยครับผมนี่ครับเหยื่อน้าปลาหมึก ถุงละ1 กิโลนะครับทำเอาไว้
อากาศเย็น
อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับผม
วันนี้อากาศเย็นมาก
เราเคยลงอยู่แต่ตรงหน้าฝั่งโน้นนะครับหน้าฝั่งขวามือ
ฝั่งนู้นค่ะ
มีน้าบอกว่าลองลงฝั่งนี้ดูฝั่งนี้กินดีว่างั้น จะลองดูครับผม เดี๋ยวค่อยปั้นตีไปเรื่อยๆนะครับนะ แล้วไปรีบมานั่งใกล้ๆหน่อย คิดถึงนะ
<laughs>
ไฟที่ไหน ตอนนั้นเห็นปลาขึ้นอยู่ใกล้เนาะ
อืม
นี่เข้าแล้วอุ้ย เห็นเลย ใกล้ๆนี่ ก็อยู่
อยู่ไหม
มาแล้วครับนะ
แต้มแรกนะคะ
ตัวแรกระวังอย่าพันเบ็ดด้วยนะครับ ตัวแรกของเราครับผม
อะไร
ดึงแรงด้วย ไฟโอ้ตะเพียนตะเริ่มเลย พี่ตักพี่นักเริ่มนั่งใกล้เลย โอ้ โห ทักทายเราแต่เช้าเลยครับผมใกล้ๆเลยครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวออกไปให้นาดูหน่อย นี่ ตะเพียนตัวแรกเลยครับผม
<laughs> อุ้ย
มาอย่างเร็วเลยครับไซส์สวยด้วยครับ เดี๋ยวปลดให้นาดู
นี
กินแบบมืดๆเลยครับผม่ คันกระดกตึ้งเลย ไซส์ฝ่ามือเลยครับผม
<laughs>
นี่เลยครับโอ้เหยื่อนะปลาหมึกเป็นไงล่ะครับ
เดี๋ยวกระชังมาให้ก่อน
เดี๋ยวนะปลาหมึกเปียว ได้ก่อนนะ
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวที่ใส่ก่อนนะ
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มึกพี่มึก
คันไหน ไม่อยู่
หลอก
เฮ้ย
มันหลอกเรา
ไม่ได้หลอกหรอก เรา โอ้ยอยู่
เอ้ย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 
อุ้ยอย่างแรง
<laughs>
อย่างแรงเลยพดฟูบเลยอ่ะ แต่ไม่สู้อ่ะ
มันคือปลาอะไร
มันคือปลาอะไรเนี่ย โอ้ยนี่วิ่งมาแล้วนี่
ฮะ
โอ้โหออกมา
มันคือปลาอะไร
ที่ยังใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนี่กันเนาะ น่าจะใช่นะเนี่ย เอาถือด้วย โอ้ยอยู่เยอะ ปลาอะไร มันยังมืดๆอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวให้ชม นี่ครับผม
<laughs>
ตะเพียนก็ไหลสวยอยู่ครับ
ปลาตะเพียนแต้มที่สอง นกกำลังบินออกจากรัง แต้มที่สองได้ตอน6:23 น.
ไม่อยู่ ดู มาแล้วกระเห
<laughs> กะฮี
จะ8 โมงแล้วครับ7 โมงกับอีก57 นาที เมื่อสักครู่นี้ผักตบไหลมาน้าปลาหมึกงัดมาเจอ ถุงนี่ครับผม นี่ครับ ภายในถ้วยชามเต็มเลยนะครับผม <laughs> เป็นถ้วยชามครับน่าจะเป็น เรือหาปลาทำร่วงแล้วหาไม่เจอแน่นอนครับผม เนี่ยครับ ถ้วยชามเต็มเลยครับผม <coughs> วันนี้เงียบครับ <laughs> เกิดเป็นเหยื่อชุดที่2ครับผม แล้วก็นี่คือจุดนั่งเราน้าปลาเล็ก นี่ครับน้าปลาหมึกเพิ่งทำขึ้นเมื่อกี้นะครับ ตามชมตามเชียร์ครับผมได้ลุ้นกันยาวๆครับหมายคลองเจ้า ว้าวเขามาพร้อมกับเรือ
ว้าวว้าว
ไซส์เบอร์เริ่มเลยครับผม
<laughs>
ตะเพียนนะครับ
เยี่ยม มาพร้อมเรือ
ด้วย
หยุดพอดี
เป็นไซส์เบอร์เริ่มเลยครับ
<laughs> เท่ไหม
โคตรโหดเลยครับ มีหน้าหรอ ก็2คันซ้อนครับ ว่าแล้ว เรือนี่เลย2ลำเลยครับ นี่มาแล้วครับ
ตามลำ เลย
มาอีกแล้ว ยังมีอีกนะครับยังมีอีก นี่มาอีกแล้ว นักสำรวจหมายธรรมชาติ กี่ลำแล้วครับ
ไม่รู้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ยังมีนะ
ยังเหลือครับยังเหลือยังเหลือครับ นี่
ยังมีนะ
ยังเหลืออีกครับยังเหลืออีก นี่นี่ โอ้โห ยังไม่หมดนะครับ ยัง นี่ โอ้โหนู่นนู่น นู่น นู่น
เป็น10
โอ้โหจะว่าแต่10เลย หมดหรือยัง
แล้ว กี่ลำ
นะ
กี่ลำ
ไม่ได้นับ
นับได้
เดี๋ยวนะครับ คงจะ เห็นอย่างที่เห็นแล้วครับผม วันนี้วันอาทิตย์ ก็คงทั้งวันครับ เก็บคันดีกว่าครับ เก็บโป่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม มาฮอดบ้านแล้วก็สรุปแต้มให้ชมครับ ได้สี่ตัวครับผม ปลากระแหหนึ่ง ตะเพียนสาม แต่ตะเพียนตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับผม ตัวใหญ่แฮง ตะเพียนแม่นงาม ใสสวยครับผม โอเคครับ เราอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม เอาอย่างแน่นอนว่าได้แล้วครับ หมายธรรมชาติ <laughs> มื้อนี้ก็อาจสิพลาดไปเนี่ย เพราะว่าเฮาฟ้าวย้ายหมายครับ <laughs> โอเคครับผม เราพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ